สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าอ้อยเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไก่ใต้น้ำเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ตำเครื่องป้าอ้อยบ่ได้อันนั้นให้เบิ่งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ที่แรกว่าจะบ่ลงคลิปดอก ทีนี้ก็เลยจับกล้องมาถ่ายดีกว่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะเนาะ มันที่ว่าจะไปเอาซี่โครงหมู กระดูกซี่โครงหมูอ่อนมาทำแต่มันหมดเนาะค่ะเนาะก็เลยได้เอาเท้าไก่มาทำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แซ่บคือกัน เครื่องมันก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียม แล้วก็ขมิ้นเนาะค่ะเนาะ นะคะก็มาตำเฮ็ดคล้ายๆกับพริกแกงอะไรค่ะตำแบบเดียวกันเลยค่ะ กับพริกแกงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลชูรสน้ำปลาปลาร้าใส่ปลาร้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เกลือ แล้วก็รสดีเนาะค่ะเนาะ ตอนที่ปรุงป้าอ้อยก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่จนผงนัวใส่เข้าไปหลายๆเนาะค่ะอันนี้ป้าอ้อยยังบ่ทันได้ติดไฟเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อเนาะค่ะ นี่ป้าอ้อยจะเอาน้ำใส่หม้ออันนี้เนาะ ค้าง ไว้ นี่ จะเอาน้ำใส่หม้ออันนี้ค้าง หม้อก้นหม้อป้าอ้อยก็ล้างแล้วล่ะ เราก็เอามาตั้งอย่างซี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอาทัพพีออกได้อันนี้ป้าอ้อยสาธิตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็มาตั้งจังซี้แล้วเราก็ น้ำมันเดือดบาดใดเราก็ เที่ยวมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะปกติที่ที่บ้านป้าอ้อยนะถ้าน้ำมันเดือดนี่เขาเจ้าสิเย็นน้ำทิ่มน้ำมันเดือดเขาเจ้าสิเย็นน้ำทิ่มเขาเจ้าจะบ่ปล่อยให้อัน มันเดือดแห้งเนาะค่ะเนาะเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดดอกแต่ป้าอ้อยก็เฮ็ดบ่เป็น ป้าอ้อยก็สิปิดไว้จั่งซี้แหละ น้ำมันเดือดบัดใดก็สิเปลี่ยนน้ำทิ่มคือเพิ่นนั่นล่ะสิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ ลองเฮ็ด ป้าอ้อยก็เคยเคยเคยเฮ็ดครั้งแรกได้ป้าอ้อยมีแต่เฮ็ดแบบนี้แต่ว่าเฮ็ดใส่หม้อแกงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่ก็คนให้มันสุก สุกแล้วก็กินเลยแค่นั้นนะคะคล้ายๆกับแกงคั่วไก่เนาะแต่ป้าอ้อยบ่เคยเฮ็ดใส่หม้อนึ่ง แบบนี้ มีแต่พ่อกับแม่เราเฮ็ดให้กินอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นไก่ใต้น้ำ มีแต่ผู้เฒ่าอ่ะเฮ็ดให้กิน ถ้าถ้าป้าอ้อยเฮ็ดป้าอ้อยก็ใส่หม้อแกงนะคะ <laughs> บ่ได้ใส่หม้อนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ป้าอ้อยก็ ลงให้เบิ่งสั้นๆเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะ ตอนปรุงป้าอ้อยบ่ได้อันนั้นให้เบิ่งเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะคะแต่ละขั้นตอนค่ะ นี่ค่ะ เรามาเบิ่งเนาะ น้ำมันเดือดไปรอบสองรอบละ เทน้ำทิ้งไปสองรอบแล้ว มาเบิ่งรอบนี้ นี่ค่ะ จะได้ที่แล้วแหละ เพราะว่าไก่อันนี้มันสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ นี่ ถ้าน้ำมันเดือดแล้วเราก็เททิ่ม น้ำมันเดือด บ่แม่นว่าเดือดจนปุ๊บๆเด้อค่ะ แบบน้ำมันขึ้นฟอง ฟองแบบอันนี้เราก็เทน้ำทิ้งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราบ่เทน้ำมันจะบ่หยดลงไปเนาะค่ะ ถ้าน้ำมัน ถ้าหม้อมันร้อนแรงแล้ว มันจะบ่มีอายหยดลงไป ใส่เนื้อไก่ข้างล่างเนาะค่ะ เราต้องคอยเทน้ำทิ่ม แล้วคอยเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าน้ำจากอายหม้อมันจะหยดลงไป ถ้ามันร้อนคักๆมันจะบ่มีอายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยจิ้มเบิ่งเนื้อไก่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะ เดี๋ยวหน้าตา อือ